สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทยเฝ้า วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่ นาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้นายเดเนชโทมอย เอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทย เฝ้ากราบทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ ในโอกาสนี้ นางอิลดิโกโทมอย ภริยาเอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทยร่วมเฝ้า การนี้ประธานเลี้ยงน้ำชาแก่เอกอัครราชทูตและภริยาด้วย
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปในการพระราชทานเพลิงศพนายอภิชาตินรเศรษฐาภรณ์ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปยังเมรุด้านทิศใต้วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนายอภิชาตินรเศรษฐาภรณ์ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิริอายุ ห้าสิบหก ปี นายอภิชาติเป็นบุตรของนายชิดนิติบัญชาวุฒิกับนางลัดดายุตาคมเกิดเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยและปริญญาตรีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย แต่ด้วยเกิดมาในครอบครัวของช่างตัดฉลองพระองค์และมีความรักในวงการแฟชั่นโดยเฉพาะด้านการแต่งหน้าจึงหมั่นศึกษาหาความรู้ทั้งจากการอ่านหนังสือและเรียนรู้จากบุคคลในวงการจวบจนสามารถสร้างชื่อเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางตลอดจนยังได้มีโอกาสถวายงานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ในโอกาสที่ทรงจัดแสดงแฟชั่นโชว์ที่ประเทศไทยและกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศส รวมถึงในโอกาสเสด็จไปในการพระราชพิธีสำคัญ นายอภิชาติเป็นผู้มีกุศลจิตได้บริจาคเงินให้แก่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นประจำและมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาโดยศึกษาอย่างจริงจังและใช้เวลาปฏิบัติธรรมกับท่านววชิระเมธีจนวาระสุดท้ายของชีวิต
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ที่โรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการพลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวนางสาวอัญรินทร์กิติพงศ์วุฒิไกรราษฎรตำบลบางหัวเสืออำเภอพระประแดงและครอบครัวนางสุจิตรามีฉิมราษฎรตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือเป็นทุนประกอบอาชีพทุนสนับสนุนการดำรงชีพทุนการศึกษาต่อเนื่องและสิ่งของพระราชทาน โอกาสนี้องคมนตรีและผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้มอบถุงพระราชทานจำนวนหกร้อยถุงแก่ราษฎรในพื้นที่นอกจากนี้หน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีไปตรวจรักษาโรคและบริการด้านทันตกรรมแก่ราษฎรรวมทั้งสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานอัยการสูงสุดไปให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชนถวายเป็นพระราชกุศล ในตอนบ่ายพลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์องคมนตรีได้เป็นประธานในการประชุมเรื่องฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือให้มีการบูรณะปรับปรุงอาคารสถาบันราชประชาสมาสัยซึ่งได้พิจารณาแผนและแนวคิดในการจัดทำพิพิธภัณฑ์โรคเรื้อนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปด พรรษา รวมถึงแนวทางการดูแลรักษาอาคารสถาบันราชประชาสมาสัยซึ่งเป็นอาคารที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานทุนทุนอานันทมหิดลในการก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย เพื่อดำเนินงานควบคุมโรคเรื้อนอย่างเป็นระบบพร้อมพระราชทานนามอาคารว่าราชประชาสมาสัยอันหมายถึงกษัตริย์และประชาชนย่อมพึ่งพาซึ่งกันและกันจนทำให้โครงการควบคุมโรคเรื้อนประสบความสำเร็จนับเป็นประเทศแรกของโลกที่สามารถลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคเรื้อนได้ ปัจจุบันอาคารอยู่ในสภาพทรุดโทรมจึงควรที่จะดูแลรักษาอาคารพระราชทานหลังดังกล่าวเอาไว้โดยจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์โรคเรื้อนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปด พรรษา
กรมวังผู้ใหญ่เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ศาลาวัดบ้านห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ว่าที่ร้อยตรีกิติขันธมิตรกรมวังผู้ใหญ่เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและบรรยายพิเศษเรื่องพระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมทั้งมอบพันธุ์พืชพระราชทานให้แก่กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านห้องฮี ผู้ใหญ่บ้านจากทุกหมู่บ้านของตำบลยางตลาด ซึ่งจัดขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำแนวทางไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ทันต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม รวมทั้งส่งเสริมการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้ครอบครัวและชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้
ประชาชนทั่วทุกหมู่เหล่าไปลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่อง ที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชตลอดทั้งวันนี้มีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนนำแจกันดอกไม้และพวงมาลัยไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมลงนามถวายพระพรด้วยความจงรักภักดีอาทิหม่อมหลวงอรจิตราสนิทวงศ์ผู้อำนวยการสถาบันเศรษฐกิจสวนจิตรลดาและคณะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารบริษัทโรงแรมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจำกัดสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะผู้บริหารและพนักงานราชการผู้บริหารและพนักงานบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดเจ้ากรมการช่างทหารช่างพร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมการทหารช่างและคณะ คณะสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยพร้อมด้วยพลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญอดีตสมาชิกวุฒิสภา ผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่สิบสี่กรมชลประทานพร้อมคณะข้าราชการกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์เจ้าหน้าที่ส่วนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกรมประมงคณะสโมสรอาสากาชาดสภากาชาดไทยคณะชมรมยกน้ำหนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยชมรมผู้สูงอายุบ้านดอนขุนห้วยจังหวัดเพชรบุรีคณะเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีสโมสรลูกเสือมิตรสัมพันธ์กรุงเทพมหานครสำนักงานเลขาธิการกองทัพอากาศโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดปทุมธานีรวมทั้งคณะนักเรียนโรงเรียนนายเรืออากาศและสมาคมกำลังสำรองรักษาดินแดนไทย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะ คุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ